เป็นยังไงล่ะทีเนี้ย คราวนี้ มันต้องโดนแล้วล่ะ มันไม่โดนไป4 รอบแล้ว <laughs> เอออย่าไปพันอย่าไปพันอย่าไปพันชิบหายแล้ว โอ้น็อกเลยนี่มา น็อกเลย มันต้องโดนแล้วล่ะ4-5 รอบแล้วโอ้ตาย เนี่ยเดี๋ยวขึ้นไม่ดูครับ เข้าจุดสำคัญเลย นี่เดี๋ยวไซส์นี่แหละครับไซส์กำลังกินเลยครับไซส์2บวก2บวก3 โล2 ถึง 3 โล เกือบ3 โลครับไซส์นี้2 ครึ่งบวก มันครับผมแต้มที่2หลังจากที่โดนยิงไม่โดนตั้ง4 รอบโอ้โหแล้วโมโหตัวเอง ตัวใหญ่ตรงนั้นล่าสุดยิงไม่โดนอ่ะลูกมันตกครับผมเสียดายมากเลย